สวัสดีค่ะ มาถึง chapter ที่ แปด แล้วนะคะ เป็นไง chapter ก่อนหน้า เอาไปลองทำกันหรือเปล่านะคะ มันเป็นประโยชน์มากเลยนะคะ อันนี้เนี่ยคืออย่างที่บอกว่าซูซานเขาก็ทำงานวิจัยมาด้วย เอาเนื้อหาความรู้องค์ความรู้จากรุ่นต่อรุ่นส่งลงมาแล้วก็กรองออกมาผ่านประสบการณ์ของเขามาเล่าให้พวกเราฟังนะคะ ในบทนี้ว่าด้วยเรื่องของคำว่า โอ้โห อันนี้เป็นความหมายที่ดีมาก How whole is your whole life แปลว่าชีวิตที่อิ่มเต็มของคุณน่ะมันเป็นยังไงอ่าคนส่วนใหญ่มักไม่ค่อยถามตัวเองด้วยซ้ำค่ะว่า เออชีวิตที่มันอิ่มเต็มของฉันนะหน้าตามันมันเป็นยังไงนะ มันต้องอิ่มเต็มแบบไหนถึงเรียกว่าอิ่มเต็ม คนที่มักจะมีความเศร้าในชีวิต เพราะว่าชีวิตของเขามักเอาไปผูกไว้กับคนอื่น เช่น ชีวิตของฉันคือสามีของฉันนะฮะนี่มีเพื่อนของคุณง้อเล่าให้ฟังว่าคนรู้จักที่ต่างประเทศ ชีวิตของเขาผูกไว้กับสามีค่ะ แล้ววันหนึ่งพอสามีเขาเสียชีวิต เขาก็ฆ่าตัวตายตาม นั่นแปลว่าคำว่าชีวิตที่อิ่มเต็มของเขาผูกไว้อยู่กับมิติเดียวในชีวิต เราอาจจะเคยได้ยินเรื่อง Wheel of Life นะคะ ที่ว่าชีวิตของเรามันมีมิติมากมาย หน้าที่ของเราค่ะ เราลองมาดู อันนี้ซูซานเขาเทียบไว้ได้อย่างสวยงามนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่ที่เห็นได้ชัดเลย ซูซานเขาได้เปรียบเทียบไว้อย่างนี้ค่ะเนี่ยดูนะคะ สมมุตินี่คือชีวิต ชีวิตที่อิ่มเต็มของเขาเนี่ย มีมิติเดียวเลยคือเรื่อง relationship หรือเรื่องความสัมพันธ์ ปรากฏว่าวันนี้ความสัมพันธ์หายไปจากชีวิตเขาเกิดอะไรขึ้น ว่างเปล่าไงคะ เขาถึงรู้สึกว่าเขาไม่มีความจำเป็นที่จะใช้ชีวิตอยู่แล้ว เพราะมันไม่มีอะไรเลย ชีวิตของเขามันว่างเปล่าไปแล้ว แล้วสังเกตนะคะ คนที่โฟกัสแค่เรื่องเดียว มักจะมีความต้องการและเรียกร้องความต้องการมากในเรื่องนั้นๆอ่าอย่างบางคนเนี่ยชีวิตฉันมีแต่เรื่องงานอย่างเดียว ผู้ชายคนนี้มีแต่เรื่องงานเรื่องงานเรื่องงาน แล้วพอมาวันหนึ่ง ถูกไล่ออกสมมุตินะคะ ไม่มีงานทำแล้ว โอ้โหว่างเปล่าชีวิต ฉันทำไมถึงทำอย่างนี้กับฉันทำไมถึงไม่ให้งาน จะกลายเป็นกลายเป็นคน needy อะค่ะ เป็นคนที่มีความต้องการเรียกร้องให้คนมาตอบแทน ฉันทำขนาดนี้แล้วเธอต้องตอบแทนสิ่งที่ฉันทำนะ หรือคนบางคนเอาชีวิตไปผูกไว้กับคนรักนะ คนรักเธอ ชีวิตฉันมีแต่เธอ เธอก็ต้องให้ฉัน เพราะฉันทุ่มเทแต่เธอคนเดียวนะคะ อย่างมีเคสหนึ่ง อันนี้ทุ่มเทให้กับลูกนะคะ ชื่อจีนนะคะ ผู้หญิงคนนี้ยกเคสมานะคะ เขาบอกว่าชีวิตของฉันเนี่ยมีแต่ลูกอย่างเดียวเลยนะ ทั้งหมดเนี่ย แล้วเขาก็เรียกตัวเองว่าเขาเป็น good mother เป็นแม่ที่ดี แล้วเขาก็ให้อะไรก็ตามลูกมาก่อน ลูกมาก่อน ลูกมาก่อน อย่างเดียว อย่างอื่นไม่ไม่สนใจในชีวิตงานการก็ไม่ทำนะคะ เป็นแม่บ้านฉันให้แต่ลูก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 อย่างเดียว เขาเขียนไว้นะคะ อันนี้ซูซานเขียนว่าถ้าผู้หญิงคนนี้จะซื่อสัตย์กับตัวเองสักนิด เธอจะเห็นว่าเธอกำลังใช้ลูกของเธอเป็นเหตุผลแห่งการมีชีวิตอยู่ของตัวเธอเอง แล้วเธอก็ไม่รู้ตัวหรอกว่าสิ่งเหล่านี้มันมี side effect เพราะว่าเธอจะมี need หรือความต้องการที่จะควบคุมลูกของเธอ overprotective ก็คือควบเออเขาเรียกอะไร ปกป้องจนเกินความจำเป็นนะคะ แล้วก็จะสร้างความและตัวเธอเองก็จะสร้างความรู้สึกผิดมากมายให้กับลูกของเธอ คือเธอต้องดีกับฉันสิ อารมณ์นี้นะคะ เขาใช้คำเปรียบเทียบว่า uh, she never left เอ่อเธอจะไม่ให้ลูกของเธอลืมเลยด้วยซ้ำว่าแม่ให้อะไรกับเธอ ยิ่งฉันให้มากเท่าไหร่เธอต้องจำให้ได้ว่าฉันให้อะไรกับเธอนะคะ กลายเป็นว่าพอวันหนึ่งลูกออกไปจากบ้านไปเติบโต ว่างเปล่า ทั้งๆที่อยู่บ้านกับสามีนะคะกลับกลายเป็นว่าชีวิตของเขาว่างเปล่ามันเหมือนเป็นกระจกสะท้อนให้เห็นว่าข้างในของเธอนั้นว่างเปล่าเพียงใด ฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ ในนี้เขาเขียนว่าเราจะทำยังไง เราถึงจะเราถึงจะผ่อนคลายนะในชีวิตของเราให้เรากลายเป็นคนที่ needy อ่ะ needy คือพวกขี้เรียกร้องอ่ะน้อยลง วิธีการคือเราลองดูนะคะ ลองดูภาพนี้นี่เขายกตัวอย่างมาเป็นภาพช่องสี่ช่องนะคะ ช่องสี่ช่องบ่งบอกถึงมิติชีวิตในรูปแบบต่างๆ เช่น contribution คือการแบ่งปันเสียสละ hobby เวลางานอดิเรก leisure นะคะ ก็คือเวลาพักผ่อนหย่อนใจ เวลากับอันต่อมา family ครอบครัว อันต่อมาเวลาที่ได้อยู่กับตัวเองจริงๆนะคะ อันต่อมา personal growth เวลาที่เราจะได้พัฒนาการเติบโตของตัวเอง อันต่อมาเกี่ยวกับเรื่องงาน อันต่อมาเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ และอันต่อมาก็เป็นเรื่องของเพื่อนฝูงมิตรภาพ เห็นไหมคะว่าในชีวิตของคนเราเนี่ยมีช่องที่เราให้ความสนใจมากมายหลายหลายช่อง สมมุติวันหนึ่ง relationship มันจะหายไปสักช่องหนึ่งฟึบว่างเปล่า แต่ช่องอื่นๆก็ยังมีอยู่ เห็นไหมเราสามารถเติมเต็มในชีวิตของเราได้ แต่ทีนี้คนก็บอกว่า แต่หนูก็มีเพื่อนนะ หนูก็มีแฟนนะ เอ่อหนูก็มีงานนะ แต่ทำไมพอแฟนหายอ่ะ ทุกอย่างในชีวิตหนูหายไปหมดเลย ก็เพราะว่าตอนที่คุณอยู่กับมิติอื่นๆ คุณไม่เคย commit ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณไม่เคยทุ่มเทอยู่กับอยู่กับแม่ คุณก็ไม่เคยให้เวลากับแม่อย่างเต็มที่ เวลาคุณไปพักผ่อน คุณก็ไม่เคยได้อยู่กับตัวเองอย่างเต็มที่ คุณไม่เคยให้เวลากับการเติบโตของตัวคุณเองเลย ชีวิตของคุณจึงมีอยู่แค่เรื่องเดียว พอผู้ชายคนหนึ่งหายไปจากชีวิตโอ้ยจะเป็นจะตายซะให้ได้ เพราะก่อนหน้านี้การอยู่กับคนอื่น คุณไม่เคยอยู่กับเขาจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นวันนี้ค่ะ การที่คุณจะดึงชีวิตของคุณให้กลับคืนมานะคะ วิธีการนะคะที่จะทำให้ชีวิตของเราเติมเต็มขึ้นมา หรือเป็นชีวิตที่อิ่มเต็มนั้นนะคะ ซูซานเขาแนะนำไว้เป็นลำดับนะคะ ดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาให้ดูก่อนว่าในอดีตของเราเนี่ยอะไรที่หายไปจากชีวิตเราแล้วมันทำให้เราแบบโอ้โหแย่มาก เช่นอย่างสมมุติพอฉันเลิกกับแฟนคนที่หนึ่งโอ้ มีการสูญเสียครั้งที่หนึ่งโอ๊ยตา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 ยฉันตายตายตาย ฉันก็ต้องรีบไปคว้าคนที่สองมาแล้วคนที่สองหายไปจากชีวิตฉันสมมุติเพิ่งคบได้สามอาทิตย์อู้เป็นตายเท่าเดิมเลยค่ะเสียใจก็ต้องไปคว้าตัวใหม่เข้ามาอีก นั่นแปลว่าชัดเลยว่าชีวิตของเรากำลังโฟกัสเรื่อง relationship หรือความสัมพันธ์เป็นตัวหลักตัวเดียวในชีวิต นะคะเราไม่รู้เลยที่เราจะฟื้นยังไงอย่างครูเงาะเคยครั้งหนึ่งอกหักเนี่ย ฟื้นมาได้เพราะอะไรฟื้นมาได้เพราะเพื่อน เพราะเราเราเวลาเราอยู่กับเพื่อนเรามีความสุขนะมันมีมิติอื่นในชีวิตคนบางคนบอก บอกอกหักจะฆ่าตัวตายไม่นึกถึงแม่ไม่นึกถึงเพื่อนเพราะอะไรเพราะตอนอยู่กับแม่ก็ไม่เคยอยู่กับแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยให้ความรักกับแม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่กับเพื่อนก็ไม่เคยอยู่กับเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เคยรักเพื่อนร้อยเปอร์เซ็นต์แต่จะอยู่กับแฟนแล้วก็เรียกร้องจากแฟนเธอต้องให้ฉันไปไหนเธอต้องรายงานฉันพอวันหนึ่งผู้ชายกระเจิดกระเจิงไปอยู่ไม่ได้ พอเราคนบอกนึกถึงแม่สินึกถึงแม่พวกนี้นึกไม่ออกค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเขาไม่เคยนึกถึงมาตลอดทั้งชีวิตไงคะเขานึกถึงอยู่เป็นเรื่องเดียวฉะนั้นวันนี้เราต้องถามตัวเองค่ะชีวิตของเรากำลังโฟกัสเรื่องเดียวกับอะไรอยู่อะไรถ้าหายไปจากชีวิตเราจะบอกตัวเองว่าฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีสิ่งนี้แสดงว่าคุณกำลังใช้ชีวิตที่ไม่อิ่มเต็มและไม่ balance นะคะให้รู้ตัวก่อนข้อที่หนึ่งถามตัวเองนะคะข้อที่สองให้คุณเขียนตารางค่ะ นะให้เป็นตารางแบบนี้ เก้าช่อง จากนั้นค่ะในแต่ละตารางนี้นะคะ ให้คุณเติมลงไปเองมันนี้เขาเขียนช่องว่างๆไว้ให้เก้าช่องคือ ให้คุณเติมลงไปเองว่าอะไรที่เกี่ยวพันในชีวิตของคุณมิติไหนในชีวิตที่ถ้ามีแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเต็มในเก้าชีวิต เก้า เก้าสิ่งนี้นะคะอะไรบ้างบางที่เขาก็เขียนเป็นสิบคุณจะทำเป็น แบบนี้ก็ได้หรือคุณจะทำเป็นแฉกมิติเป็นวงกลมเป็นกงล้อก็ได้นะ ถ้ามันมีมากกว่าเก้านะคะ ลองให้เขียนลงไปนะคะว่าอะไรที่มันสำคัญแล้วใส่ลงไปจากนั้นข้อสามค่ะเขาบอกว่าให้พอคุณเติมลงไปแล้วเนี่ยให้คุณลองหลับตาแล้วเห็นภาพคุณแต่ละช่องเนี่ยเช่นสมมุติว่าช่องความสัมพันธ์เห็นภาพตัวคุณเป็นยังไงในช่องนั้นชีวิตของคุณเป็นแบบไหนคุณอยู่กับใครเขาพูดกับคุณยังไงชีวิตที่อิ่มเต็มในช่องแต่ละช่องหน้าตามันเป็นแบบไหนนะคะจากนั้น step ที่สี่นะคะคุณก็เขียนเลยค่ะหลังจากที่คุณทำ หลับตาในกรอบที่หนึ่งเสร็จปุ๊บคุณก็ลืมตามาหากระดาษเปล่ามาแล้วเขียนเลยว่าหน้าตาที่คุณเห็นในภาพเมื่อสักครู่มันเป็นแบบไหนนะคะะนี่แนะนำนิดหนึ่งว่าในช่วงของการเขียนช่องลงไปเก้าช่องแรกหรือแม้กระทั่งหลับตาให้เปิดเพลงสบายๆไปด้วยนะตอนที่เขียนเก้าช่องว่าอะไรสำคัญก็ให้เปิดเพลงไปด้วยก็จะทำให้เราสามารถ connect กับตัวเราข้างในได้ง่ายและเร็วขึ้นนะคะขั้นที่ห้าคุณก็ต้องถามตัวเองว่าแล้วฉันต้อง take action อะไรเพื่อให้ฉันได้ภาพภาพนั้น อ่าถ้าฉันเอ่อความสัมพันธ์เป็นแบบนี้แล้ววันนี้ทะเลาะกันอุ๊ยฉันต้องทำยังไงนะอ๋อฉันอาจจะต้องไป take course การเรื่องเกี่ยวกับ relationship ความสัมพันธ์ ฉันอาจจะจูงมือเขาไปพบกับที่ปรึกษาทางด้านความสัมพันธ์ ถ้าเกิดฉันหาจากตัวเองไม่ได้นะคะ ฉันอาจจะแก้ด้วยตัวเองไม่ได้ วิธี action มีมากมายค่ะ จำไว้คำหนึ่งค่ะ เราจะสำเร็จไม่ได้เลยถ้าไม่เกิดการลงมือทำนะคะ จากนั้น step ที่ หก ค่ะ ก็ให้ทำแบบนี้ในช่องอื่น ๆ ที่เหลือ ช่องแรกที่คุณดึงมาเป็นช่องที่คุณให้ความสนใจมากที่สุด โอเค แล้วช่องที่เหลือคุณก็ทำไล่ๆไปช่องที่ สอง ช่องที่ สาม ช่องที่ สี่ ตาม step นั้นนะหลับตาเห็นภาพเขียนแล้วก็เขียน action ว่าฉันต้องทำ action อะไรในแต่ละภาพภาพนั้นนะคะ และข้อที่ เจ็ด นะคะ ข้อสุดท้ายให้เราสร้างเป้าหมายว่าเราจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับแต่ละกล่องในแต่ละวันอย่างไรนะคะ เช่นอย่างวันนี้เราจะไปทำงาน commit ภาพสุดท้ายก่อนว่าเฮ้ยการไปทำงานวันนี้ของฉันนะ ฉันเห็นภาพเลยว่าฉันจะอยู่กับคนที่ฉันสมมติครูไปสอนเนี่ยครูก็จะอยู่กับนักเรียนของครู ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วพอเลิกจากงานปุ๊บ ฉันจะไปเจอแฟนฉันละ ฉันจะไปกินข้าว ฉันก็ commit กับตัวเองว่าฉันจะอยู่กับแฟนของฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กันมือถือทิ้งไว้เรื่องงานทิ้งไว้คุยกันเล่นสนุกสนาน นั่นคือภาพที่เรา commit กับตัวเองในแต่ละวันก่อนออกจากบ้านนะคะ ให้เราทำแบบนี้คือชีวิตของเราอะเราจะพบเลยค่ะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้อยู่กับใครแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆอะชีวิตเราจะอิ่มเต็มขึ้นมาอัตโนมัติเลยค่ะ เราจะพบคุณค่า และอีกอันหนึ่งข้อนี้ครูอยากให้ทุกคนเขียนลงไปในกล่องสี่เหลี่ยมนี้ของคุณด้วยนะคะ ก็คือกล่อง contribution เพราะอะไรคะ คนส่วนใหญ่แบบ contribution คือการมอบให้การการได้ทำให้ผู้อื่น คนบางคนบอกโอ้มิตินั้นเอาไว้ที่หลังเลยฉันไปทำมิติอื่นก่อนดีกว่า ฉันยังมีมิติการเงินการงานที่ฉันต้องดิวอีกเยอะแยะมากมาย แต่ครูบอกไว้เลยค่ะว่าถ้าคุณอยากจะรักตัวเองมากขึ้น อยากจะมี self esteem มากขึ้น คุณต้องมีกล่องนี้ในชีวิตของคุณค่ะ คุณต้องให้คุณค่ากับสิ่งนี้ เพราะว่าการที่เราได้ทำเพื่อคนอื่น แปลว่าเรามีคุณประโยชน์ ครูสอนไว้เสมอในในไลฟ์หรืออะไรต่างๆที่ครูพูดนะคะ คนเราจะมีคุณค่าได้ต้องมีสองคุณ คุณแรกคือคุณธรรม คุณที่สองคือคุณประโยชน์ เมื่อคุณมีคุณธรรมและคุณประโยชน์ คุณจึงมีค่าค่ะ ฉะนั้นการที่เราจะมี self esteem ได้ เราต้องสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นเป็นนะคะ อย่าที่จะเอาเข้าตัวเองอย่างเดียว ในแต่ละวันของคุณ หาช่องหาช่องที่เราจะเป็นผู้ให้ ง่ายมาก มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องของการให้เงินหรืออะไร คุณทำงานคุณ contribute ให้กับองค์กรเต็มที่นะคะ แม้กระทั่งในนี้ซูซานเขียนไว้อย่างดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่าฉันเป็นคนที่ commit กับงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เวลาที่ฉันอยู่ในที่ทำงานฉัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ commit กับงาน แต่ว่าพอฉันทำทำไปได้ประมาณ แปด ปี ฉันรู้สึกว่าฉันอยากไปเติบโตละ ฉันอยากไปทำอย่างอื่นบ้างละ ช่วงก่อนฉันออกฉันยัง commit ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการที่จะถ่ายทอดงานเข้าประชุมกับคณะ committee หรือองค์องค์ประชุมในการถ่ายทอดสิ่งที่ฉันรู้ฝากงานต่อ ขนาดจะออกยัง commit ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย นั่นจึงเป็นการออกที่สมบูรณ์แบบของฉัน และฉันก็รู้สึกว่าทุกมิติของชีวิตของฉันอิ่มเต็ม ลองคิดดูสิคะ ถ้าวันนี้เราอิ่มเต็มไปหมด ช่องหนึ่งหายไป เรายังมีอีกตั้งหลายช่องที่ทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็งและสามารถสมบูรณ์ได้ด้วยตัวของเรานะคะดังนั้นสิ่งนี้ลองไปทำกันดูค่ะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆเลย